วิธีตัดแต่งลูกทุเรียนนะครับทำยังไงมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ กำลังแต่งเลยนะครับ สวัสดีครับพี่นิรุตครับ อ่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะแต่งลูกทุเรียนให้ดูนะครับพี่ อุ้ย ไปแล้วนะครับหนึ่งลูก หลักการยังไงพี่หลักการ
อันดับแรก
ครับ
เราก็ต้องสอยลูกที่มันเก๊ก่อนเนาะในต้นเราเรามองว่ามันพอแล้วล่ะ
ลูกเก๊คืออะไรฮะ
เรา ลูกที่มันลูกที่มันบิดเบี้ยวหรือที่มันเล็กฝาเนาะเราก็คัดทิ้งไป
อ๋อ ไออย่างสองอันนี้เอานี่ไปแล้วหนึ่ง
อ่าเนี่ยไปแล้วใช่ไหมครับเล็กฝาใช่ไหม
เล็กกว่าก็คือเอาออกไปใช่ไหมพี่
ออกไปก่อนเนาะ
ครับ
ถ้ามันไม่มีหรือว่ามันไม่พอต้น
อ่า ครับ
เราก็ต้องเอาไว้
อ๋อ
เราอันดับแรกเราต้องสอย
อ่า
ลูกที่มันเก๊ก่อนระวังนะ
เก๊
เก๊ก่อน
เก๊ก่อนอ่านนะครับอ่า
แล้วเดี๋ยวถ้ามันยังเหลือต้นยังเกินอยู่
อ่า ครับ
เราก็เอาลูกสวยทิ้งไปแล้วคราวนี้
อ๋อ นี่
นี่เก๊ทิ้งใหญ่ทิ้งใหญ่ก็ทิ้ง
อุ้ย ทิ้งเลยลูกใหญ่ก็ทิ้งนะพี่
อ่าถ้าเก๊ทิ้งนี่
เก๊ก็ทิ้งเก๊คืออะไรพี่
เห็นไหม เบี้ยวเห็นไหมฮะลองหยิบไปดูลองหยิบมาดู
นะฮะ เก๊คือเบี้ยว
หยิบไปดู เบี้ยวเห็นไหม
นี่นะครับ
อ่าเห็นไหม
อ๋อ เก๊คือมันเบี้ยวอ๋อ
อ่า
มันเบี้ยว
บิดเบี้ยว
บิดเบี้ยว
อ่าเห็นไหม
คือเรียกลูกเก๊
อ่านี่เห็นไหมคู่นี้
ทิ้งเลย นี่ก็นี่ก็เก๊อะพี่
เล็กกับใหญ่เห็นไหม
ฮะ อ๋อ เล็กกับใหญ่
อันนี้สวยฝานี่เก๊ฝาใช่ไหม
อ่าทิ้งเหมือนกัน โอ้
แม่
อุ้ย เสียดายเหมือนกันนะ บางคน บางคนไม่กล้า ไม่กล้าตัด
เสียดาย
เสียดาย
เสียดายทำไมขนาดเมียสวยยังทิ้งกันทั้งเทนะ
<laughs> นะครับ
เมียสวยยังทิ้งกันเลยใช่ปะ
อืม
เออเฮ้ยอย่าเอ้ย
<laughs> เออ
อันนี้มันยังเกินต้นอยู่
เกินต้นคือไงพี่
มันหมายถึงจะไว้แปดสิบอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ
มันยังมีเป็นร้อยอย่างเงี้ย
จะมีเป็นร้อย
เราก็ต้องออกไป
เราจะไว้แค่แปดสิบ ก็เลยเรียกเกินต้นนะครับอ่านี่ก็คือศัพท์อย่างหนึ่งนะครับ
เกินต้น ก็ต้องค่อยๆไล่ไปอะเนาะ
ครับผม
พยายามอยู่เนี่ยอย่างกิ่งนี้
อ่า ครับ
นี่พี่นี่พี่นี่แม่
ครับ
นี่ อันนี้พี่นะ
ครับ
นี่น้อง
อ๋อ
น้องทิ้งไปก่อน
ดูยังไงพี่พี่น้อง
อ่ามองขนาดเล็กด้วยนี่ลูกโตฝาใช่ไหม
อ๋อ นั่นพี่
อันนี้น้องนี่พี่แม่ลูกโตฝาใช่ไหม
ครับ ครับ อันนี้น้อง
ถ้ามันพอเหลือแล้วก็น้องทิ้ง
อ๋อป้อม
เห็นไหม อ่าเล็กฝาเขาเห็นไหม
อ๋อ
เออ
อ่าฮะ เอา เอาพี่ไว้
มัน
เอาน้อง เอาน้อง ตัดน้องทิ้งไป
ถ้าเราถ้าพี่พอเราเน้นจะเอาพี่อย่างเดียวเลย
ครับ
ถ้าพี่ไม่พอเราเน้นน้องไว้ด้วย
อ๋อ
แต่อันดับแรกต้องสอยลูกเก๊ๆก่อน
อ่า ครับ
อันดับที่สอง
อืม
ต้องมาไล่ลูกสวยทิ้งอีกทีในเมื่อมันเหลือต้น
แล้วลูกโคนกิ่งไปกิ่งเอาอะไรดีพี่
เอ่อ โคนกิ่งกับปลายกิ่ง ถ้าไม่มี ถ้ามันปลายกิ่งก็ก็อย่าเอาไว้ปลายปลายเยอะไปเนี่ยขนาดเนี้ยคอสองเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้ดีเนี่ยอย่างนี้ตัวดี
อ๋อ ดี
เนี่ยคอสองอย่างนี้
ออกคอสอง
เนี่ยเขาเรียกคอสองอันนี้
ครับ
อ่า
มีสองสองกิ่ง
อ่าอันนี้เราอันนี้อันนี้เรียกคอผม
ฮะ <laughs> โอเคนั่นคอผม
อันนี้เรียกคอผม อ่าอันนี้คอผม
อันนี้
อ่า
อันนั้นคอผม อันนี้คอสอง
เออสอง
คอสองนี่คือโตดีใช่ไหมพี่
คอสองตัวดีแต่
ไว้
ปัญหา มีข้อดีและข้อเสียในตัวของตัวเอง
ครับ
ข้อดีคือโตเร็วแก่เร็วนี่อันนี้ข้อสอง
โตเร็วแก่เร็วครับ
นี่โตเร็วแก่เร็ว
ครับ
ข้อเสียคือ การโดนลมหรือการค้ำโยงจะต้องเยอะฝ่าอะไรประมาณนี้การเสียหายจะเยอะฝ่า
อ๋อ อ่า
คนกิ่ง
อ๋อ ครับผม
เออคนกิ่งกับปลายกิ่งมีข้อดีและข้อเสียในตัวเอง
ครับ อืม
ไม่มีอะไรดีทั้งหมด
อ่า
เนาะ
ครับ
นี่เราเอาคร่าวๆขนาดนี้ก่อนเดี๋ยวให้เขาเช็คอีกทีนึง
อ่า
ว่ามันมีกี่ลูกเหลือกี่ลูกเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเราถึงจะมาเอาออกอีกทีนึงเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันมีกี่ลูกตัวเนี้ย
โอเค อ๋อ
ต้องไล่เช็คอีกทีนึง
ครับ
นับก่อน
อ่า
แล้วก็คราวนี้เหลือแต่สวย
ครับ
ก็ต้องเอาทิ้งแล้ว
โอเคนะครับ
เนาะ
อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะครับ
โอเค
วิธีการตัดแต่งลูกทุเรียนนะครับ เอาไว้หมดไม่ได้นะครับ ต้องเอาทิ้งบ้างนะครับ ไม่งั้นทุเรียนก็จะลูกเล็กแล้วก็อาจจะโทรมจนถึงตายได้นะครับ อ่ะอันนี้ก็ขอบคุณพี่นรุตนะครับที่มาให้ความรู้นะครับถ้าใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียน อย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับ คิดถึงพืชทุเรียน คิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟาง มีคลิปใหม่ลงทุกวันครับ สวัสดีครับ